กดเข้าไปค่ะ มันก็จะดึงเราไปที่ช่องที่ให้เราพิมพ์ handle เหมือนกันหมดนะคะ กับวิธีที่ 3 ค่ะ เราเข้าไปตรงสัญลักษณ์แปรง ไม้กายสิทธิ์ตรงนี้ สัญลักษณ์การปรับแต่งเห็นไหมคะ เราทำได้เหมือนกันหมดค่ะ มันเหมือน YouTube กำลังโปรโมทให้เราทำ พอเรากดเข้าไปที่แปรงไม้กายสิทธิ์นะคะ สัญลักษณ์การปรับแต่งช่อง เสร็จแล้วเราก็เลือกไปตรงคำว่าข้อมูลพื้นฐาน ที่เราใส่ชื่อช่องนะคะ และคำอธิบายใต้ชื่อช่อง มันจะขึ้น Handle มาเป็นอันที่ 2 ค่ะ ก็เราก็พิมพ์ Handle ลงไปค่ะ เราก็พิมพ์ Handle อย่าลืมค่ะ Handle คือชื่อเล่นที่เราต้องการสร้างการจดจำให้กับเรานอกเหนือจากชื่อช่องนะคะ เป็นเอกลักษณ์ช่องเรา เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตาม แต่ตอนนี้คือทุกคนกำลังตื่นเต้นกับการใช้ Handle เราไปเลือกไว้ก่อนค่ะทุกคน เลือก Handle ที่มันไม่ซ้ำใครแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ไว้นะคะ เวลาพิมพ์ Handle พิมพ์ลงไปได้เลย ไม่ต้องใส่สัญลักษณ์ at sign นะคะ เราจะพิมพ์คำว่าอะไรเราก็พิมพ์ ดูนะคะ วันพิมพ์คำว่า YouTube Tips นี่คือชื่อช่องภาษาอังกฤษของวันอยู่แล้ว ปรากฏว่ามีคนใช้แล้วค่ะ พอมีคนใช้แล้วมันจะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นมาแบบนี้ นะคะ แสดงว่าชื่อเราน่ะไปซ้ำกับคนอื่น YouTube ก็จะเลือกให้เราว่ามีคนใช้แล้วแต่ Handle หนึ่งที่พร้อมสำหรับเราก็คือ YouTube Tip 631 เราจะเอาไหม ถ้าเราจะเอาเรากดตรงนี้ได้เลย เรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาเป็นช่องเรา ในกรณีที่ซ้ำกับคนอื่น แต่ในกรณีที่เราไม่เอา YouTube Tip 631 เราก็ลองใส่ตัวเลขเลขมงคลของเราค่ะ เราลองใส่ตัวเลขสุ่มๆดู พศเกิดเรา วันเดือนปีเกิดเรา วันเดือนปีเกิดแฟน อะไรประมาณนี้ เบอร์โทรศัพท์ อะไรประมาณนี้นะคะ จนกว่ามันจะได้ พอมันได้ตรงนี้มันก็จะไม่เป็นสีแดงค่ะ มันก็จะได้เลยนะคะ แล้วก็มีคำว่าบันทึกให้เรา แล้วก็มีคำว่าเผยแพร่นะคะ พอเราได้ Handle เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าไปดูในมือถือทุกคน มันถึงจะเห็นหน้าเหมือนที่เราให้ที่วันให้เมื่อกี้นะคะ คือเวลาเราเข้าไปในมือถือใต้โปรไฟล์ช่องของเรา มันจะมี Handle เป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันก็จะมี username ช่องของเราเป็นภาษาอังกฤษ Handle กับชื่อช่องตรงกันนะคะ แบบไหน เดี๋ยวนะ แบบไหนเนาะ แบบนี้ แบบนี้ คนที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ อาจจะยังไม่เห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องแคปหน้านี้ให้ดูเนาะ อ้าว ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะคะ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดแบบนี้นะคะ อันนี้คือจะไปปรากฏอยู่ในช่อง YouTube บนมือถือ คนไทยส่วนใหญ่จะดู YouTube ผ่านมือถือ เวลาเขากดชื่อช่องเรา เขาจะเห็นแบบเนี้ย เห็นคำว่าครัวบ้านนาเมนูเด็ด เห็นคำว่า @ThaiKitchen วันเป็นคนแรกเลยนะ เห็นไหม วันรีบตื่นมาแล้ววันก็ทำก่อน ตอนนี้ใครจะมาใช้ Handle Thai Kitchen น่ะ จะต้องตามด้วยตัวเลขแล้วค่ะ เพราะว่าวันเร็วกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นครัวไทยอยู่ที่ฉันนะคะ เราก็ชนะน่ะ เราก็ win น่ะวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะใช้ Thai Kitchen เขาจะต้องตามด้วย slash 123 หรือ by อ้อยนะคะ สำหรับพี่อ้อยครัวชาวเหนือ อยากจะใช้ Thai Kitchen ด้วย พี่อ้อยใช้ไม่ได้แล้วนะคะ วันใช้ไปก่อนแล้ว พี่อ้อยก็จะต้องเป็น Thai Kitchen by อ้อยนะคะ ส่วนเชฟต้อยก็จะเป็น อาจจะเป็นใช้คำว่าเชฟต้อย Thai Kitchen อะไรแบบนี้นะคะทุกคน เป็นชื่อที่ฝรั่งจะจำ ถ้านอกเหนือจากฝรั่งแล้ว ถ้าให้พูดถึงคนดูที่เป็นคนไทย วันขอบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีประโยชน์ โอเคค่ะ ทุกคนพอจะเข้าใจเนาะ ทีนี้วันลองใช้ วันก็เอาไปใช้งานนะคะ วันเอาไปใช้อะไรได้ เอาไปใช้อะไรบ้าง เขาบอกว่ามันใช้ได้ดีกับ ไลน์ มันใช้ได้ดีกับ Shorts นะคะ วันก็เลยไปทำให้ทุกคนดูเลยค่ะ เมื่อเช้าวันก็ไปทำใน Shorts นะคะ เราก็สร้าง Short clip ค่ะ เทคนิคสำหรับคนที่อยู่กับไลฟ์สดตอนนี้นะคะ